สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็คือจะมามาร์ค ผงมาร์คของ For Princess ตัวนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า มันใช้ยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้ลักษณะของมาร์กอะค่ะ ก็จะเป็นผงแบบนี้นะ เดี๋ยวก็จะผสมกับน้ำนะคะ ลืมแหละ ก็คือไม่ต้องใช้เยอะมากก็ใส่แค่นี้แล้วก็เอาน้ำมาผสม นี้นะคะ พอเราผสมน้ำแล้วใช่ปะมันก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามามาร์กหน้ากันนะคะ นี่ก็มาร์กหน้าอย่างนี้เลยนะ ก็คือที่สำคัญอะมันต้องมาร์กมาร์กหนาๆนิดนึง เพราะว่าเพื่อที่เวลาที่มันแห้งอะแล้วเวลาที่เราดึงอะมันจะได้ออกมาเป็นแผ่น อันนี้ผงมาร์กมันก็จะช่วยเรื่อง สิวเซียน สิวอุดตัน สิวหัวดำ อันนี้ใช้น้อยไปนะ แบบไหน อะไร
ใช่ครับผมและ topic ประจำวันของเรา เอ็ม วี เพลงฮิตเพลงฮอตเพลงไหน
สงสัยต้องขอตังค์ป้าสักพันหนึ่ง ทำไม
ส่งมาบอก
ขอซื้อเสื้อผ้าใหม่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นเองหรือว่าจะเป็น Facebook ของเรา You Channel Twitter ก็มีครับผม You Channel underscore ที วี นั่นเอง
ครับแต่ตอนนี้นะครับเราสองคนเนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาบอกกันด้วยนะครับ
ครับผม
กิจกรรมรวมพลคนนั้น
แล้วเราก็มาร์กทิ้งไว้แบบเนี้ยสิบห้านาที
ที่ทางไทยกรุงเซ่เนี่ยทาง You Channel เนี่ยจัดขึ้นมานะครับเป็นมหกรรมแน่นอกเลย
ครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับณสยามดิสคัฟเวอรี่
อ๋อใช่ครับผมแล้วเพื่อนๆสามารถนะผมมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรามาลงทะเบียนกันเลยได้ตั้งแต่เที่ยงเลยตั้งแต่เที่ยงครับผมยันเย็นเลยทีเดียวครับผมส่วนคนไหนเนี่ยที่แบบว่าพาเพื่อนนะฮะมาร่วมกิจกรรมเยอะที่สุดรับไปเลยหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทใช่ครับพอครับแค่ แก๊งไหนเนี่ยมีลีลาที่เด็ดโดนใจนะรับไปเลย
สามหมื่นบาท
โอ้ยอย่ารอช้าครับเราไปซ้อมเต้นกันเลยดีกว่า
โอ้โหผมซ้อมมาตั้งแต่บ้าน
ที่สำคัญตอนนี้
ครับผม
บอกคนในหมู่บ้านให้มาเลย
ใช่ครับผมยังไม่พอมีการประกาศผลด้วยสำหรับ สิบ คลิปนะครับผมที่เข้ารอบครับผมมีการแจกรางวัลกันด้วยตลอดงานเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับผมและมีการโชว์สดด้วยนะครับพี่จากทีม ทู วัน และใบเตยอาสยามนั่นเองครับผม
ครับแต่ตอนนี้นะเรามีเพลงนะครับมาฝากกันด้วย
ครับผมครับผมเป็นเพลงที่อยากจะบอกว่าตรงกับ topic ของเราเลยทีเดียวครับผมสำหรับเพลงแรกคือเพลงอะไรครับพี่
คือเพลงคิดถึงนะฮะจากพี่เลโก้โปรเจกต์นั่นเองครับ
ครับผม ซึ่งอยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแทนความคิดถึงได้ดีมากๆเลยและอีกหนึ่งเพลงอยากจะบอกว่าแทนความคิดถึงไม่แพ้กันเลยกับเพลงที่แล้วผมเพลงไม่เคยจากกันจากพี่ๆวงอา
ในทุกๆวันที่ฉันยังหายใจ เพลงนี้มันเป็นเพลงพี่เคนยงศักดิ์สมัยตอนที่ฟังก็ชอบตอนนั้นผมอาจจะรู้สึกว่าผมมีอาการนี้มั้งอาการคิดถึงใครบางคนผมก็เลยทำเมโลดี้เพลงนี้ขึ้นมารู้สึกว่ามันอุ่นดีนะ
ของผู้หญิงเป็นตัวส่งผ่านความรู้สึกของเราไปถึงอีกคนหนึ่งค่ะ
คิดถึงมันให้ มันให้ความทรงจำ
อืม
คิดถึงมีหลายแบบ ตอนนี้จะกัดฟังคนนี้ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องนั่งคิดถึง
มันเริ่มแห้งแล้วอะพอเริ่มแห้งพอเริ่มทาใหม่มันก็หลุด
นั่นแหละผมว่ามันคือความคิดถึง
ดูดิ
เวลา ที่ยังคง
ที่เราต้องใช้หนาๆเพราะว่า เพื่อที่เวลาที่เราลอกออก มันจะได้เป็นแผ่น
ได้พบเธออีกครั้งเฝ้ารอ ทุกลมหายใจ
เละเละเละ
แต่แล้วและความว่างเปล่า
นี่เอามันแค่นี้ก็พอ โอเค เดี๋ยวถ้าแห้งแล้วก็เดี๋ยวก็คือจะมารีวิวให้ดูว่า เป็นยังไงเนาะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ทุกทุกวัน